สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมจะพาคุณไปยังบ้านทรงไทยเก่าแก่หลังหนึ่ง บ้านที่ไม่ได้มีเพียงความงดงาม แต่ยังแฝงไปด้วยความลี้ลับที่หลายคนไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวบ้านทำจากไม้สักทั้งหลัง ยกสูงตามแบบบ้านไทยโบราณ หลังคาจั่วสูงแหลม แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบไม้จนดูอบอุ่น ราวกับบ้านในความฝัน แต่ทันทีที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า บรรยากาศก็กลับกลายเป็นอีกโลกหนึ่งโดยสิ้นเชิง รอบบ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำกระทบตลิ่ง ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงลมพัดลอดช่องไม้ส่งเสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงคนพึมพำ และที่สำคัญทุกคนที่เคยผ่านไปแถวนั้น ต่างพูดตรงกันว่า บ้านหลังนี้ให้ความรู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนคอยเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เจ้าของบ้านคนปัจจุบันเล่าว่า ตอนแรกที่ย้ายเข้ามา เขาคิดว่ามันก็เป็นเพียงบ้านเก่าๆธรรมดา มีเพียงความทรุดโทรมและกลิ่นไม้โบราณเท่านั้น แต่เพียงคืนแรกที่เขานอนที่นี่ เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างทั้งที่ไม่มีใคร และเมื่อมองออกไปก็ไม่เห็นเงาใดๆ นอกจากความมืดที่โอบล้อมรอบบ้าน บรรยากาศยิ่งน่าขนลุกยามค่ำคืน เมื่อทุกคนในบ้านเข้านอนเงียบสงัด คุณจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นบนเรือนไม้เก่าๆ เสียงนั้นหนักแน่นเหมือนคนตัวใหญ่กำลังเดินวนไปมาอยู่บนพื้น ทั้งที่ทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครลุกออกจากห้องเลย เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นก็เล่าว่า เวลาที่พวกเขาพายเรือผ่านบ้านในช่วงกลางคืน มักเห็นเงาดำๆคล้ายคนยืนอยู่บนชานเรือน แต่ไม่ว่าจะมองนานแค่ไหน เงานั้นก็ไม่เคยขยับเขยื้อน ราวกับกำลังจ้องมองออกมาเงียบๆ และที่ทำให้คนในหมู่บ้านต่างพากันเชื่อสนิทใจว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเพียงคนอาศัย ก็คือเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่บอกตรงกันว่า บ้านนี้มีวิญญาณของเจ้าของคนเก่าเฝ้าอยู่เสมอ เขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันในเรือนหลังนี้ และตั้งแต่นั้นมาไม่มีคืนใดเลยที่บ้านจะเงียบสงบ บ้านทรงไทยริมเจ้าพระยาหลังนี้จึงไม่ใช่เพียงบ้านเก่าแก่ แต่เป็นสถานที่ที่ถูกเฝ้ามอง ถูกคุ้มครอง หรืออาจจะถูกผูกไว้ด้วยวิญญาณของเจ้าของบ้านที่ไม่เคยจากไปไหน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด บ้านทั้งหลังเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนดังระงมอยู่รอบๆ เจ้าของบ้านเล่าว่า เขานอนอยู่บนเรือนกับครอบครัว ทุกคนปิดประตูห้องกันหมดแล้ว ทิ้งไว้เพียงความมืดเงียบที่อบอวลไปทั่วทั้งเรือนเก่า เวลาผ่านไปได้สักพัก เขาก็สะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง เอียด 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 เสียงไม้เก่าถูกกดทับ เสียงที่คุ้นเคยเหมือนตอนมีใครเดินอยู่บนพื้นบ้าน ในตอนแรกเขาคิดว่าคงเป็นลูกชายลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อเงี่ยหูฟังดีๆ กลับไม่ใช่ เพราะเสียงฝีเท้านั้นหนักแน่นและช้าเกินกว่าจะเป็นเด็ก มันคล้ายเสียงของคนตัวใหญ่ที่กำลังเดินลากเท้าช้าๆ จากปลายระเบียงเข้ามา เขาเล่าว่าเสียงนั้นเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากชานบ้านสู่โถงกลาง แต่ที่น่าขนลุกคือ เสียงเดินนั้นไม่ตรงไปข้างหน้า แต่เหมือนกำลังวนรอบบ้าน เดินไปทีละก้าว หยุด หายใจแผ่ว แล้วเดินต่อ ทุกจังหวะกระแทกลงบนพื้นไม้เก่า ดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งเรือน เขาพยายามกลั้นหายใจ เอาหูแนบกับประตูห้องนอน และนั่นเอง เสียงฝีเท้าค่อยๆหยุดลง หยุดอยู่ตรงหน้าห้องนอนของเขาพอดี ในความเงียบงันนั้น เขาได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงหายใจหนักๆของใครบางคนอยู่หน้าประตู แผ่วแต่ชัดเจน เขากล้าพูดเลยว่า ความรู้สึกตอนนั้นมันไม่เหมือนใครในบ้านแน่นอน มันคือความรู้สึกว่ามีใครอีกคนยืนอยู่ตรงนั้นกำลังรอ กำลังจ้อง กำลังเฝ้าสังเกต เขาลังเลว่าจะเปิดประตูดูดีไหม แต่หัวใจก็เต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เพราะในใจลึกๆ เขารู้ว่าต่อให้เปิดออกไปก็คงไม่เจอคน สิ่งที่จะเจออาจเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเห็นในยามค่ำคืนเลยก็ได้ และแล้วเสียงฝีเท้าก็หายไปในทันที ไม่มีเสียงเดินกลับ ไม่มีเสียงลงบันได มีเพียงความเงียบ วังเวง และคำถามที่ติดอยู่ในใจ ว่าคืนนี้เขาและครอบครัวนอนอยู่กันเพียงลำพังจริงหรือไม่ คืนหนึ่ง เป็นคืนที่เงียบสงัดกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ลูกสาวเจ้าของบ้านซึ่งทำงานในตัวเมือง เพิ่งกลับมาถึงบ้านในยามค่ำ เธอเดินผ่านเรือนไทยริมน้ำด้วยความเหน็ดเหนื่อย ก้าวเท้าขึ้นบันไดไม้ทีละขั้น เสียงเอียดอาดของบันไดเก่าๆ ดังประสานไปกับเสียงจักจั่นในความมืด แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงัก คือเมื่อเงยหน้าขึ้นไปบนชานเรือน เธอเห็นเงาของชายคนหนึ่ง นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงชานบ้านเงียบๆ เงานั้นดูมั่นคง ชัดเจนในแสงจันทร์ซีดๆร่างสูงใหญ่ สวมโจงกระเบนผูกเอว เสื้อผ้าขาวหม่น คล้ายคนในสมัยโบราณ ชายคนนั้นก้มหน้ามองลงมา เงียบ ไม่ไหวติ่งแม้แต่น้อย หัวใจของเธอเต้นแรง ความคิดแรกคืออาจจะมีคนแปลกหน้าลอบเข้ามา แต่ยิ่งเธอมอง เงานั้นยิ่งไม่ใช่คนธรรมดา เพราะแม้ลมจะพัดใบไม้กระเพื่อม แต่เงาร่างนั้นกลับไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เหมือนรูปสลักที่มีชีวิต และที่น่าขนลุกที่สุดคือแววตาที่เหมือนจ้องตรงมาที่เธออย่างไม่ละไปไหน เธอรวบรวมความกล้าพยายามก้าวขึ้นบันไดต่อ แต่พอถึงขั้นสุดท้าย เงานั้นกลับหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีร่องรอย มีเพียงความว่างเปล่า และลมเย็นๆว่าผ่านหน้าเหมือนมีใครเดินสวนลงมา คืนนั้นเธอเล่าเรื่องให้แม่ฟังด้วยเสียงสั่นเครือ แม่ของเธอเพียงพยักหน้าอย่างไม่แปลกใจและตอบสั้นๆว่า นั่นแหละท่านเจ้าของบ้าน ตั้งแต่นั้นมาลูกสาวก็ไม่เคยกล้าขึ้นเรือนคนเดียวในยามค่ำคืนอีกเลย เพราะเธอรู้ดีว่าทุกก้าวบนบันไดอาจมีใครบางคนกำลังรอเธออยู่บนชานเรือนเสมอ คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญ แสงจันทร์นวลสว่างส่องลงมากระทบกับผิวน้ำเจ้าพระยาที่สงบนิ่ง บ้านทรงไทยริมแม่น้ำทั้งหลังดูงดงามราวกับภาพวาด แต่สำหรับลูกสาวเจ้าของบ้าน บรรยากาศที่เห็นกลับเต็มไปด้วยความวังเวงและเย็นยะเยือก เธอเพิ่งกลับมาจากทำงานในตัวเมือง เวลานั้นเกือบเที่ยงคืนแล้ว เรือนไทยไม้สักทั้งหลังมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ ทอดเงาลงบนพื้นดินเป็นลายประหลาด เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ คล้ายเสียงกระซิบเบาๆจากใครสักคน บันไดไม้สู่เรือนสูงตั้งอยู่ตรงหน้า สูงชันและยาวกว่าบ้านสมัยใหม่ เธอก้าวขึ้นทีละขั้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่แล้วเธอก็ต้องชะงักค้าง ตรงชานบ้านด้านบน เธอเห็นเงาร่างของชายคนหนึ่ง นั่งขัดสมาธิอยู่เงียบๆ ชายร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ เสื้อผ้าขาวหม่นคล้ายชุดโบราณ โจงกระเบนผ้าตึงอย่างเป็นระเบียบ เขานั่งนิ่ง มือวางบนเข่า ใบหน้าเงยขึ้นเล็กน้อย แต่ดวงตานั้นมืดสนิท ทว่าเธอกลับสัมผัสได้ชัดว่ากำลังจ้องมาที่เธอ เธอรีบกวาดสายตาไปรอบๆ หวังว่าอาจมีใครในบ้านยังไม่นอน แต่ทุกอย่างเงียบสนิท ภายในเรือนมืดสนิท ไม่มีแสงตะเกียง ไม่มีเสียงคน เงาร่างนั้นกลับชัดเจนยิ่งขึ้น ราวกับเป็นคนจริงๆ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก มือเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ แต่ความอยากรู้และความกลัวผสมกันทำให้เธอตัดสินใจก้าวต่อไป ทีละขั้น ทีละขั้น เสียงบันไดไม้ดัง เอียด เอียด รับน้ำหนักของเธอทุกย่างก้าว เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นยังนั่งอยู่ตรงเดิมไม่ขยับ แววตานิ่ง จ้องเธอเหมือนรอคอยบางอย่าง บรรยากาศรอบตัวเงียบจนแม้แต่เสียงลมหายใจของเธอเองก็ฟังดูดังผิดปกติ ทันทีที่เธอก้าวถึงขั้นสุดท้ายของบันได ร่างนั้นกลับหายไปต่อหน้าต่อตา หายไปไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า และสายลมเย็นวาบที่พัดสวนหน้าเหมือนมีใครเดินผ่านลงบันไดไปแล้ว เธอยืนตัวแข็ง ขนลุกไปทั้งร่าง น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ในหัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็มีคำถามติดอยู่เสมอว่า สิ่งที่เธอเห็นนั้นคือใคร รุ่งเช้าเมื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่กลับไม่แสดงอาการตกใจเลยแม้แต่น้อย เพียงพยักหน้าช้าๆ และพูดเบาๆว่า นั่นแหละ ท่านเจ้าของบ้าน คำพูดสั้นๆ แต่กลับทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้นในทันที นี่ไม่ใช่แค่เงาภาพลวงตา ไม่ใช่จินตนาการยามค่ำคืน แต่คือวิญญาณที่ยังคงเฝ้ามองอยู่บนชานเรือนบ้านไทยหลังนี้จริงๆ เรื่องราวครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน คืนที่บ้านทรงไทยหลังริมเจ้าพระยาต้อนรับแขกคนหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าของบ้านที่แวะมาพักชั่วคราว ในตอนกลางวัน แขกผู้นี้ชื่นชมบ้านว่ามีเสน่ห์เก่าแก่ สวยงาม แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงยามค่ำน้ำเสียงของเขากลับเปลี่ยนไป หลังจากนั่งดื่มสังสรรค์กัน เขาหันไปพูดกับเจ้าของบ้านด้วยท่าทีขบขันว่า บ้านเก่าแบบนี้ทำไมไม่รื้อทิ้งไปเสีย จะได้สร้างใหม่ให้มันสะดวกสบายหน่อย คำพูดนั้นทำให้คนในบ้านเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ แต่แววตาของเจ้าของบ้านเต็มไปด้วยความกังวล เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดแบบนั้นไม่ควรเอ่ยออกมาในเรือนหลังนี้ คืนนั้นแขกคนนั้นถูกจัดห้องพักให้นอนบนเรือนเก่า ห้องไม้กว้างขวาง มีเพียงฟูกบางๆ ปูบนพื้นไม้ และตะเกียงน้ำมันตั้งไว้ข้างหัวเตียง แรกเริ่มเขาคิดว่าตัวเองคงหลับสบาย แต่พอเข้าสู่ช่วงเที่ยงคืน เขากลับสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอง โดยไม่รู้สาเหตุ เสียงเอียดเอียดดังขึ้นจากพื้นไม้ในห้อง เขาคิดว่าคงเป็นเจ้าของบ้านเดินผ่านมา แต่เมื่อเงยหน้ามองไปรอบๆห้อง กลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ตะเกียงยังส่องแสงริบหรี่ เงาของข้าวของในห้องทอดยาวไปตามผนัง แต่แล้วสิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ที่ปลายเตียงมีชายร่างสูงใหญ่ ผิวเข้ม ใส่สบายเฉียง นุ่งโจงกระเบนแบบโบราณ ยืนกอดอกนิ่ง ดวงตาจ้องมองลงมาที่เขาด้วยแววตาแข็งกร้าวและไม่พอใจ แขกคนนั้นพยายามขยับตัว แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกตรึงให้นอนแน่นนิ่ง หายใจติดขัด เสียงในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างนั้นยืนอยู่นานราวกับกำลังพิพากษา จนแขกคนนั้นทนไม่ไหว หลุดเสียงร้องออกมาสุดแรง เขารีบลุกพรวดออกจากห้อง วิ่งลงบันไดไปทั้งที่ยังไม่ทันสวมรองเท้า เจ้าของบ้านและครอบครัวรีบออกมาดู ก็พบเพียงแขกผู้นั้นนั่งตัวสั่นอยู่ใต้ถุนบ้าน ใบหน้าซีดขาว เหงื่อแตกพลักทั้งตัว เขาพูดเพียงสั้นๆ ด้วยเสียงสั่นเครือว่า ผมเห็นแล้ว ผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก และเขาก็ไม่เคยกลับมาเหยียบเรือนนี้อีกเลย จนตายจากไป หลังจากเหตุการณ์ที่แขกผู้ลบหลู่เจอดีจนต้องหนีออกไป เจ้าของบ้านก็เริ่มไม่สบายใจ เขารู้ดีว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่คนเป็นอาศัยอยู่เท่านั้น และถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำพิธีขอขมาอย่างจริงจัง เขาตัดสินใจไปนิมนต์พระอาวุโสจากวัดใกล้ๆ ให้มาช่วยทำพิธีปรับที่ คืนวันเสาร์ พระท่านพร้อมลูกศิษย์ถือสายสิญจน์ธูปเทียน และบาตรน้ำมนต์มาถึงบ้าน ทันทีที่ท่านก้าวเข้ามาในเรือน บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นยะเยือกอย่างผิดปกติ ลมที่พัดผ่านชานบ้านเหมือนมีใครกำลังเดินวนอยู่ แต่กลับมองไม่เห็นร่าง พระอาวุโสเพ่งมองไปยังระเบียงใหญ่ก่อนจะพูดเบาๆว่า ที่นี่มีวิญญาณเฝ้าอยู่จริง และเขายังไม่พอใจ จากนั้นท่านจุดธูปเริ่มสวดมนต์เสียงทุ้มชัดก้องไปทั่วบ้าน เจ้าของบ้านและครอบครัวนั่งพนมมืออยู่รอบๆ รู้สึกถึงแรงกดดันหนักอึ้ง ราวกับมีใครหลายคนกำลังรายล้อม ขณะที่เสียงสวดดังขึ้น พื้นไม้ทั้งเรือนก็ส่งเสียงดัง เอียด เอียด เหมือนมีคนเดินไปมารอบๆ สุนัขที่อยู่ใต้ถุนบ้านพากันเห่าหอนระงม ราวกับมองเห็นบางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเห็นได้ พระท่านหยดน้ำมนต์ลงบนพื้นไม้ น้ำหยดแรกกระทบพื้นแล้วเกิดเสียงปั้ง ดังสะท้อน เจ้าของบ้านเล่าว่า ขณะนั้นเองเขาเห็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่ตรงหัวเสาเรือน เพียงชั่วครู่ก่อนจะเลือนหายไปในความมืด พระอาวุโสยังคงสวดต่อ เสียงสวดชัดเจน หนักแน่น จนในที่สุดบรรยากาศที่กดดันก็ค่อยๆคคลายลง พระท่านจบพิธีด้วยการกล่าวว่า วิญญาณยังคงอยู่ แต่เขาเฝ้าด้วยเหตุผลของเขา เขาไม่คิดร้าย เพียงแต่ไม่ต้องการให้ใครลบหลู่ ตั้งแต่นั้นมาเสียงฝีเท้าในยามค่ำคืนเบาลงมาก เงาที่ชานบ้านก็ไม่ปรากฏชัดเจนเหมือนก่อน แต่ความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ว่างเปล่า ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แม้หลังจากพระอาวุโสมาทำพิธี เสียงฝีเท้าจะเบาลง เงาดำก็ไม่ค่อยปรากฏชัดเจนเหมือนก่อน แต่ความลี้ลับในบ้านทรงไทยริมเจ้าพระยาก็ยังคงไม่หายไปเสียทีเดียว ครอบครัวเจ้าของบ้านเล่าว่า คืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสอง พวกเขาต้องตื่นขึ้นมาโดยไม่ได้นัดหมาย เพราะได้กลิ่นบางอย่างลอยอบอวลไปทั่วทั้งเรือน กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นอับของไม้เก่า ไม่ใช่กลิ่นลมแม่น้ำที่คุ้นเคย แต่เป็นกลิ่นธูปหอมแรงชัดเจน ราวกับมีใครจุดไว้ใกล้ๆ ทั้งที่ในบ้านไม่มีใครจุดธูปเลย เจ้าของบ้านพยายามลุกออกจากห้อง เดินช้าๆบนพื้นไม้ที่เย็นเยียบ ยิ่งก้าวออกมา กลิ่นธูปก็ยิ่งแรงขึ้น เหมือนกลิ่นนั้นนำพาให้เดินตรงไปยังชานบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัวคือ ตรงชานบ้านนั้นมีควันธูปลอยกรุ่นชัดเจน ทั้งที่ไม่มีธูปไม่มีไฟ ไม่มีแม้แต่เศษขี้เถ้า และในความเงียบงันนั้น เขาได้ยินเสียงเคาะไม้เบาๆ ดังขึ้นสามครั้ง ตึก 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 เสียงนั้นชัดเจนราวกับมีใครใช้ไม้เคาะเสาเรือน เพื่อบอกให้รู้ว่าเขายังอยู่ที่นี่ คืนถัดมาลูกสาวเจ้าของบ้านก็เล่าว่า เธอตื่นขึ้นมาเพราะได้กลิ่นธูปเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เธอเจอหนักหนากว่านั้น คือเธอเห็นเงาชายสูงใหญ่ ยืนอยู่ตรงเสาเรือนในเงามืด เงานั้นยืนนิ่ง หันหน้าออกไปทางแม่น้ำ และเมื่อเธอพยายามกระพริบตา เงานั้นกลับเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นธูปที่ยังคงอบอวล เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวยิ่งมั่นใจว่า วิญญาณเจ้าของบ้านยังคงอยู่ เขาไม่ได้ปรากฏตัวเพื่อทำร้ายใคร แต่ทุกค่ำคืนเขาจะส่งสัญญาณผ่านกลิ่นและเสียง เพื่อย้ำเตือนว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยว่างเปล่า หลังจากเหตุการณ์กลิ่นธูปปริศนา ชาวบ้านละแวกนั้นก็เริ่มพูดถึงเรื่องราวที่พวกเขาเห็นกับตาตนเอง หลายคนเล่าว่า เวลาพายเรือผ่านบ้านทรงไทยหลังนี้ในยามค่ำคืน มักจะเห็นเงาคนแก่นั่งอยู่ตรงชานเรือน เงานั้นไม่เคยขยับ ไม่เคยพูด แต่กลับนั่งกอดเข่าเงียบๆ มองออกไปยังแม่น้ำ ราวกับกำลังเฝ้ารอใครบางคน ผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งเคยรู้จักกับเจ้าของบ้านยุคแรก บอกเล่าให้ฟังว่า ชายชราที่ผู้คนเห็นนั้น หน้าตาคล้ายกับเจ้าของบ้านคนเดิมที่เสียชีวิตไปเมื่อเกือบร้อยปีก่อน เขาเป็นขุนนางที่มีอำนาจและเกียรติยศมาก แต่กลับเสียชีวิตอย่างกระทันหันในเรือนหลังนี้เอง และตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของเขาก็ยังไม่เคยละทิ้งบ้าน หลายครั้งชาวบ้านที่พายเรือดึกๆเล่าว่าเมื่อมองขึ้นไปจะเห็นเงาแก่ๆนั่งอยู่ บางครั้งมีเสียงไอแห้งๆดังลอยมาในความเงียบของกลางคืน บางครั้งก็เป็นเสียงถอนหายใจยาวๆราวกับเหนื่อยล้าและเศร้าสร้อย สิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำให้เชื่อว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านยังคงอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่ง ลูกชายเจ้าของบ้านเองก็เจอกับตา เขาลงไปใต้ถุนเพื่อนำของขึ้นมาเก็บ เมื่อเงยหน้าขึ้นไป เขาเห็นชายแก่ผิวเข้ม สวมโจงกระเบนโบราณ นั่งกอดเข่ามองออกไปยังแม่น้ำ แสงจันทร์ส่องตรงร่างนั้นพอดี แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ เงานั้นไม่ได้ทิ้งเงาลงบนพื้นไม้เลย มันเหมือนภาพลวงที่มีชีวิต เขารีบขึ้นมาบนเรือนบอกเล่าเรื่องทั้งหมดกับแม่ แม่เพียงยกมือไหว้เสาเรือนแล้วพูดเบาๆว่า ท่านยังอยู่ที่นี่เพื่อเฝ้าบ้านหลังนี้เหมือนเดิม ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวก็ยิ่งแน่ใจว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเพียงคนอาศัย แต่มีผู้เฒ่าเฝ้าบ้านที่คอยมองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน แม้บ้านทรงไทยหลังนี้จะเต็มไปด้วยความลี้ลับที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่สำหรับครอบครัวเจ้าของบ้าน พวกเขากลับเชื่อว่า วิญญาณที่สถิตอยู่ในเรือนไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้าย หากแต่เป็นการคุ้มครองบ้านและผู้ที่อาศัยอยู่ในนั้น คืนหนึ่ง เป็นเวลาประมาณตีสาม มีโจรกลุ่มหนึ่งแอบเข้ามาในเขตบ้าน ตั้งใจจะขโมยของเก่าและเครื่องใช้ไม้สักที่มีค่ามหาศาล พวกมันย่องเงียบๆผ่านใต้ถุนบ้าน อาศัยความมืดเป็นกำบัง แต่แล้วหนึ่งในโจรก็หยุดชะงัก สายตาจ้องขึ้นไปบนเรือนด้วยความตกใจ เขาเห็นชายชราในชุดโบราณ ยืนกอดอกอยู่ตรงระเบียงใหญ่ ร่างสูงสง่ามองลงมาด้วยสายตาแข็งกร้าว โจรพยายามจะตะโกนบอกเพื่อน แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ร่างกายขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงเอาไว้ เพื่อนโจรอีกสองคนที่เหลือรีบหันไปดู และต่างก็เห็นเหมือนกัน เงาของชายคนนั้นไม่ได้ส่องแสงหรือขยับไหวเหมือนเงาธรรมดา แต่กลับตั้งมั่นอยู่อย่างชัดเจนท่ามกลางแสงจันทร์ เขามองนิ่งๆ จนพวกมันขนลุกไปทั้งตัว ทันใดนั้นเอง เสียงตึก ตึก ตึก ดังขึ้นจากเสาเรือน เหมือนมีใครเคาะไม้เตือน เสียงนั้นก้องสะท้อนไปทั่วบ้าน แม้แต่สุนัขที่ใต้ถุนยังพากันหอนโหยหวน ราวกับเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเห็น โจรทั้งสามไม่รอช้า วิ่งหนีออกจากบ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งเครื่องมือและถุงที่เตรียมไว้ไปทั้งหมด รุ่งเช้าเจ้าของบ้านออกมาดู ก็เห็นร่องรอยของการพยายามงัดประตู แต่ไม่มีของใดหายไปเลย ชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างพูดตรงกันว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่คิดร้ายกับบ้านหลังนี้ ไม่มีทางทำสำเร็จ เพราะมีท่านเจ้าของบ้านเฝ้าอยู่เสมอ นับจากวันนั้น ครอบครัวจึงยิ่งศรัทธาและเชื่อมั่นว่า วิญญาณที่สถิตในเรือนไม้โบราณหลังนี้ คือผู้ปกป้อง และแม้จะเต็มไปด้วยความน่ากลัว แต่ก็เป็นความน่ากลัวที่แฝงไว้ด้วยการคุ้มครอง เวลาผ่านไปหลายสิบปี บ้านทรงไทยริมเจ้าพระยาหลังนี้ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา ไม้สักเก่าแก่ยังคงแข็งแรง แม้จะมีร่องรอยผุพังบ้างตามอายุ แต่กลับไม่เคยล้มสลาย และสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ บรรยากาศที่รายล้อมรอบเรือน ชาวบ้านรุ่นใหม่อาจไม่เคยเห็นด้วยตา แต่ต่างก็ได้รับการบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าบ้านหลังนี้มีวิญญาณเฝ้าอยู่จริงๆ หลายครอบครัวยังยืนยันตรงกันว่า แม้เพียงเดินผ่านในยามค่ำก็จะรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาจากระเบียงเรือนไทย เจ้าของบ้านเล่าว่า แม้จะเคยหวาดกลัว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความกลัวกลับเปลี่ยนเป็นความเคารพ เขาและครอบครัวเชื่อว่าท่านเจ้าของบ้านในอดีตยังคงเฝ้ามองอยู่เพื่อปกป้องเรือน และเพราะเชื่อเช่นนั้น พวกเขาจึงไม่เคยคิดจะรื้อหรือทำลายบ้านหลังนี้ กลับดูแลรักษาให้คงอยู่เพื่อการตอบแทน หลายครั้งเมื่อมีแขกมาเยือน เจ้าของบ้านจะพูดเตือนเสมอว่า โปรดเคารพบ้านหลังนี้ เพราะเราทุกคนไม่ได้อยู่กันเพียงลำพัง และก็มีบางคืนที่ผู้มาเยือนเผลอทำไม่ดี ไม่ว่าจะพูดจาลบหลู่หรือเดินย่ำเล่นบนพื้นไม้โดยไม่ให้ความเคารพ ต่างก็เจอเรื่องประหลาดเหมือนกันทุกคน บางคนฝันเห็นชายแก่โบราณมายืนอยู่ปลายเตียง บางคนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบห้องทั้งคืนจนไม่ได้นอน พวกเขาทุกคนล้วนกลับด้วยความหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเอ่ยคำไม่ดีอีกเลย ตำนานบ้านทรงไทยหลังนี้จึงยังมีลมหายใจ ไม่ใช่เพียงในความทรงจำของผู้คน แต่ในทุกค่ำคืน ความลี้ลับยังคงดำเนินต่อไป และตราบใดที่บ้านยังตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา วิญญาณของท่านเจ้าของบ้านก็จะยังคงเฝ้ามอง ปกป้องบ้าน และคอยเตือนผู้ที่ลบหลู่เสมอ นี่คือเรื่องจริงที่สืบต่อกันมา ตำนานที่ไม่มีวันตาย เพราะแม้กาลเวลาจะหมุนเวียน แต่วิญญาณเฝ้าบ้านทรงไทย ก็ยังคงอยู่ไม่เคยจากไปไหนเลย